ตำข้าวคั่วพี่น้อง เออ เฮาสิตำเอาพอหน่อยๆ พอได้ใส่นี่ล่ะ สิตำเบิดนี่มันก็บ่ไหวแล้วบ่สะแล้วง่าย บ่แล้วง่ายบอกเลยว่าตำข้าวคั่ว ใช้เวลา นอกจากเฮาสิมีเครื่องปั่น เออ เครื่องปั่นน่ะมันโอเคอยู่ อ่า นี่นะคะทุกคนนะ โอ้ยหมดตัวนี้หมดตัวนี้หมดตัวนี้ มาแต่ยามใดละหมดก็ได้ ป๊าดหมดแดงน้อย ขนาดว่าทำความสะอาดดีแล้วก็ยัง นะทุกคน โอ้ มาคือเก่า มัน เมื่อทำความสะอาดดีคือเก่ามาคือเก่า คือเดิมเพิ่นนะ อืม บ่อยากออกได้จากโคกก็ได้จักเป็นจั่งใด เอาออกไป ออกไป เอาตำเอาจักยิบ มันก็บ่น้อยบ่หลาย มันก็พอตำเบิดอยู่ดอก มันหักพอก็มันก็สิดังโพดเออ ตำพอเอาอันนี้มันหักดังขึ้นไปฮอดพุ้น ฮะ เออ พี่น้อง ตำข้าวคั่วมาเด้อ ตำข้าวคั่ว ข้าวคั่วใส่ตับอ่อน ก้อยตับอ่อน ตำข้าวคั่วใส่ก้อยตับอ่อน ก้อยตับหวานจ้ะ ก้อยตับอ่อนตับหวานนั่นล่ะ อันนี้ก็สิอุ่นไว้ถ้าตำพ่อใหญ่ตื่นก่อน ตำต่อนะคะ ตอนนี้ก็ตำเอาพอดี เฮาสิใส่ ก้อยตับหวาน อ่า เว้าง่ายๆ เอายิบเดียวซ้ำนี้นะ โอ้ หอมเด้ หอมเด้ ข้าวคั่วหอมหอม หอมแห้ง หอมแห้งเด้พี่น้องเลย หอมคักข้าวคั่วเฮาตำเอา นี่เห็นบ่ ตำสดๆใส่สดๆนี่หอมแห้ง บัดนี้ตำข้าวคั่วแล้วก็สิซอยอันตับหวาน ก้อยตับหวานเลยเด้อ อ่า เราก็สิก้อยตับหวานไปเลย ขอเวลาตำข้าวคั่วจักหน่อยก่อน บ่ยากดอก เราลวกตับหวานแล้วเราก็ก้อยเลย อืม ง่ายๆ บ่ยากจักเม็ด มีบักนาวอยู่ เครื่องหมดนี้ เครื่องคิดว่าครบนะทุกคน แต่ว่ามันจะไม่มีหอมต้นหอมผักชีก็ไม่เป็นไร เราจะใส่หัวหอมใหญ่เอา อืม อ๋อ บาทสุดท้าย ปุ้งปุ้งปุ้ง ดัง พ่อใหญ่เราสิให้แล้วนอน มันเสียงดังไปฮอดพุ่นได้ทั้งเทิงพุ่นได้นี่เห็นว่าก็ได้ เออ อ่ะ ทุกคนไปขึ้นไปเฮา ขึ้นไปทุกคน ดึงขึ้นจังหน่อย โอ้ย แล้วแล้ว แล้วแล้วจ้า เห็นปะก็เจาะนึงก็พอได้ใส่ มะนาวก็มี สะเงอสะแงเฝ้าแต่แลลอคอยอ้ายมา ตื่นแต่ตีห้ายืนรอเธอ ที่บอกขอสอ มานี่ละเตียนนี่เด้อ ล้างหม้อเนี่ย ล้างหม้ออันนี้เป็นต้มข้างน้ำร้อนไว้ ซอยตับลงไปเลย ลวกค่าเดียว บ่ยากจักเม็ด อ่า นี่วะ ข้างไว้ก่อน นี่ สิเอาอันทัพพีนี่ระเบิดคารุน อ่ะ มา ตับหวาน ซอยตับ ได้เลยเด้อ ได้เลยเด้อ อ่า เซาแข็งแล้ว ละลายน้ำแข็งอ่อนอุรั่ว นะคะ ตับหวานเฮา อืม ข้างหม้อไว้เรียบร้อยแล้วซอยไปเลยจ้า ตอนนี้ก็สิกินบ่เบิดแล้วได้ผู้เดียว แต่ว่าสิละสิก้อยเบิดนั่นล่ะทุกคน ก้อยเบิดนั่นล่ะ มองง่ายๆก็ได้ มันพอกระเทินเฮาสิไปอันแช่แข็งไว้จังใด มันน้อยบ่หลายเฮาก้อยเบิดโลด กินเล่นกินหัวไปนะคะทุกคน บ่กินกับข้าวก็กินเล่น อืม มันมีประโยชน์ต่อร่างกายนะคะ ยามเวลาต้องร่างกายต้องการ ธาตุเหล็กบ่พี่น้อง แม่นบ่ ตับ ตับไข่ ธาตุเหล็กบ่ แม่นบ่ อืม วิตามิน แร่ธาตุ ว่าไปให้ครบคณะ ยามร่างกายต้องการก็จัดไปจ้า ตับหมูนี่แหละ หากินง่ายที่สุดแม่นตับหมู อ่า โอ้ สดๆเด้อนี่พี่น้องเอ้ย คือพ่ออันหมูกระทะเด้ ตับสดๆแบบนี้เนาะ เออ หมูกระทะจ้า หรือว่าจิ้มจุ่มหมูนี่ จุ่มแจ๊ะ จุ่มแจ๊ะ จุ่มไปแบบตับสดๆนี่ จุ่มไปแบบบ่สุกคักนะพี่น้อง จุ่มแจ๊ะ จุ่มแจ๊ะนะ เออ หวานจ้วยจ้วยนะพี่น้อง เออ สดคักอีหลี ตับหมูนี่ หวานบ่ต้องห่วงนะคะ แต่มันเสียอย่างเดียวมันกินดิบบ่ได้ กินดิบบ่ได้ ถามว่ากินได้ก็กินได้อยู่ แต่ว่ามันบ่คือตับงัว ตับหมู เขาว่ามันเป็นหยัง เป็นหยัง ผู้เฒ่าเว้าอยู่ อย่าไปหากินดิบเลย ตับหมูนะ โอ้ มันก็แซ่บแหละเนาะ ห้ามแนวแซ่บ ตับหมู ตับงัวมันก็แซ่บเลย มันละหวานเลย ตับหมู แซ่บ ซอยเอาเบิดโลด เสียดาย ซอยไปจ้า ซอยไปจ้า จวด อ่าเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ ซอยเรียบร้อยแล้วก็สิเอาลงหม้อสลับพี่น้อง หนึ่ง สอง สาม จวด จวดจวด เดี๋ยวเราค่อยล้างค่อยเก็บนะคะ ทุกคนเข้ามาลวกหมูก่อน ขั้นตอนลวกหมูมันจะต้องเบิ่งดีๆจักหน่อย มันสุกหลายมันสิบ่แซ่บหมู มันจะมีอันจะใส่รสดีทุกคนมันแต่ลางคนก็สิบ่ใส่ ลางคนสิบ่ใส่เด้อพี่น้องแต่สาวเดือนสิใส่เด้อจ้ารสดี สิใส่รสดีนำลวกหมูนะ แต่ว่าตะกี้เพิ่นก็บ่ใส่ดอกผู้เฒ่าผู้แก่ แต่ยังน้อย แม่พ่อแม่ก็บ่ได้พาใส่ปานใดดอกรสดี แต่ว่าอยากใส่ แต่ว่าสาวเดือนคิดเองอยากใส่เอง อ่ะ ลาบหมูเพิ่นสิบ่ใส่รสดี แต่สาวเดือนใส่ อ่ะ มักบ่คือกัน ใส่รสดี เวลาเราลวกเราหยังมันสินัว เวลาปรุงมันนัวไปจั่งซั้นนะ นัวนะคะ สุกหลายมันสิบ่โอเคนะ สุกหลายบ่โอเค เฮ็ดตับหวานนะมันต้องสุกกลางๆ แบบไม่สุก สุกกลางๆ <coughs> แบบบ่สุกหลาย สุกหน่อยๆ <coughs> มันค่อยแซ่บ อันนี้ก็ว่าพอดีนั่นแหละ ก็ว่าพอดีของเฮาใส่กะละมัง แต่มันก็มีเลือดซึมๆซับๆกะยามันมันแซ่บ เฮาอย่าไปเฮ็ดสุกคักมันบ่แซ่บตับหวาน อ่า สุกคักบ่แซ่บเด้อ เอาแบบลมควันจักหน่อย อันนี้ก็ถือว่าสุกเลยนี่ก็ถือว่าว่าสิบ่ให้สุกก็ยังสุกอยู่จ้านี่ ก็ยังมีสุกอยู่เด้นี่ อ่า อ๋อ เอาน้ำใส่จักหน่อย นี่ เอาเจาะ เอาน้ำใส่จักหน่อยพอเอาเจาะนะคะ เออ เห็นบ่ บัดนี้ก็สิไปเอาต้นหอมมาบัดนี้ ต้นหอมอันหัวหอมมาใส่นะคะ อืม หัวหอมมาใส่พี่น้อง พี่น้องของเฮา ผักสะเดาใส่ผักกินกับ ผักถั่วจัดไปนะคะ ใส่เลย หัวหอมใหญ่แท้เนาะ ได้แล้วได้แล้ว นี่นะคะ เอ้า มันก็สิคลิปนี้ก็สิลาพี่และน้องไปก่อน ในคลิปต่อไปเราสิไปก้อย ตับหวานเด้อพี่น้องบ่ทันนะคะ เวลาสวัสดีจ้า